วันนี้เราขอเสนอนวัตกรรมใหม่ผ้าใบคลุมรถอัตโนมัติ ระบบรีโมทคอนโทรลที่ทันสมัยได้มาตรฐาน สวยงาม สะดวกรวดเร็ว ใช้งานง่าย มีความปลอดภัยสูง ย่นระยะเวลาในการคลุมผ้าใบแบบเดิมๆ เสียเวลา เสียแรงงานคน ปัญหาการตีลมของผ้าใบ การปลิว การฟุ้ง การดีดของเศษวัสดุต่างๆทำให้เกิดความเสียหายแก่รถที่ตามมา ผ้าใบคลุมรถอัตโนมัติ ควบคุมด้วยระบบรีโมทคอนโทรล ระบบรีโมทคอนโทรลใช้งานง่าย เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสปุ่มรีโมทคอนโทรลก็จะทำงาน ด้วยการเลื่อนผ้าใบคลุมรถ ปิดเปิดโดยอัตโนมัติ ระบบ manual มี2ชนิด 1. แบบชักรอก คุณสามารถใช้มือชักลอกเพื่อเลื่อนปิดเปิดผ้าใบได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยไม่ต้องออกแรง 2. แบบมือหมุน สะดวก รวดเร็ว ใช้งานง่าย เบาแรง ผ้าใบมีความสวยงามแข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน สามารถเปลี่ยนอะไหล่ได้ทุกชิ้น ผ้าใบคลุมรถอัตโนมัติ ระบบรีโมทคอนโทรลที่สุดแห่งนวัตกรรมเทคโนโลยีผ้าใบคลุมรถสำหรับรถบรรทุก ต้องผ้าใบอัตโนมัติ TACC